เอาใจฆ่าน้อง
ใคร
พี่ออมแม่งวิ่งวิ่งวิ่งตามน้องว่าน่ากลัวไอ้ชิบหาย
โอเค เดี๋ยวดูโอกันเนาะเราเป็นนักเราเป็น อะไรอะ
เป็นมีค่าหัว
เออ โอเคโอเคต้องไปฆ่าใคร เราจะทำให้เป็ดชนะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไปด้วย
นะเดี๋ยวมึงมีใส่ด้วย
อ่ะโอเค โอ้คนเต็ม
ไฟยังไม่ดับวะ
อันนี้ไอ้ฝุ่นหลุดจะไปช่างหัวมันเถอะ
เออ
ยังไงดีเนาะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เราจะเล่นอย่างนี้จริงดิ
เออทำคลิปทำคลิป คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
โอ้
แฮมแฮมแฮมจะศพบนทางเดินครับตายกันดวนจังวะแสดงว่าต้องเป็นคู่รักตายแน่ ปพ่อกับปิ้นเป็นคู่รักกันเหรอวะ เราเป็นคนดุ้งหลุดส่วนวีโดนฆ่าตายใช่ปะ
ไม่รู้แต่กูมีหลักฐานสำคัญมาบอกเลย
ว่า
ไอ้ปิ้นมันตายคนแรกเหรอวะ
ไอตอนไฟไหม้อะ กูกับโป้อยู่ด้วยกันเว้ยแล้วกูอ่ะ ส่องกูเป็น technician กูเห็นว่าไอคนที่เป็นเนี่ยอยู่แถวไอ foyer อะห้องล่างสุดอะใครอยู่นั้น
ห้องโซห้องไหนนะ
ห้องล่างกลาง
มึงก็เจ็บ มึงก็ถามเลยว่าอยู่ไหนกันแล้วถ้าเกิดคนบอกอยู่ข้างล่างเนี่ยมึงก็นั่นแหละ
เออนี่เป็นพยานได้เพราะอยู่กับอ้าว
เขา
ใครยิงออม
เขาอยู่แถวไอ้ที่ทำหมากรุกอะ
อ้าวออมตายใครยิงออม
ทำไมออมโดนยิงวะ
เออ
ไม่รู้
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราอยู่กับออมเมื่อกี้เราอยู่กับออม
อ้าวอ๋อโอเค
เอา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  โอเค โยโยโย โยโยโย เจ้าเป็นอะไร ฮัลโหลฮัลโหลออม เดินมายังเนี่ย
อวดแล้วอวดแล้ว
หายไปไหนแล้ว
ว่าไงออม พูดแดงเนี่ย
ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยินแล้ว
ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
เป็นเป็นอำเภอ
ยังไงนะ
ในอำเภอ
อ๋อ
ศพพี่สันโดน
เซิน
พี่เซิน
เพิ่งเดิน
จะบอกว่าศพพี่เซินโดนโดนพี่พี่ปิ่นกับพี่วียืนล้อมรอบอยู่
แค่
เออ
คือเขาไม่ได้เป็นเป็ดอะแต่เขาฆ่าได้เขาเลยไม่รู้เขาเป็นอะไร
อ๋อเป็น sheriff หรือเปล่า
แล้วมือไปโดนเฉยๆ มือเขาไปโดน
sheriff ปะวะเป็น sheriff ปะ
ใครเป็น sheriff นะ
มันเขียนอะไรอ่ะ
เป็น sheriff
อย่างนี้ก็เป็นตัวร้ายเหรอวะ
อ๋อเป็นแบทแมน
อ๋อแบทแมนถ้าแบทแมนมันไอ้นั่นนี่
เราว่าเป็นบุตรเป็นวะ
คิดไปแล้วกัน
เอาอีกแล้วนะ
เผื่อก็บอกว่าปินมันลั่นไปเองขอโทษ
ไอ้ปืนมันลั่น เศร้าอ่ะ
คือเอามือเดินแล้วไปกดปุ่มค่ะ
กูไม่ได้กับยุค
ไม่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 
เราตรงไหนหรอ
เอ่อห้องอะไรนิ้วมือ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
จะบอกว่าจะบอกว่าคนเดินมาจากห้องตรงนั้นคือพี่ดิว
ใช่ใช่แล้วก็
ว่าแบบเดินเดินออกมาจากด้านซ้ายนะคือพี่ดิวคนเดียว
เห็นเห็นวีตรงไหนนะ
เห็นวีตรงหน้าหน้าห้องสมุดแล้วก็เจอซุนใช่ไหมเดินผ่านเมื่อกี้แล้วซุนบอกจะฆ่าเขาไหมใช่ไหมตอนแรกเจออยู่ตรงข้างบนอ่ะก็หน้าห้องสมุดไป
อ่าใช่แล้วศพวีอยู่นั่นเหรอวะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าศพอยู่ไหนแต่เจอล่าสุดเจอล่าสุด
ศพอยู่ตรงหน้าประตูด้านล่างของห้องอะไรนิ้วมือ
เหี้ยอยู่แล้วมึง
ห้องไหนนิ้วมือมันขุดตรงไหนวะ
ข้างล่าง
ก็ห้องด้านล่างห้องสมุด
เออ
กูกำลังเดินไปทิ้งขยะข้างนอก
ปิดอยู่ใช่ป่ะล่ะตอนแรกอ่ะ
เออ
เข้าไม่ได้ก็คนที่อยู่ด้านมันเข้าได้คือด้านล่างคือด้านบนใช่ไหม
แต่ว่าศพ
คือเมื่อกี้ประตูมันปิดอ่ะถ้าเป็นไปได้คือฆาตกรไม่ได้ขึ้นด้านบนแน่ๆหรือไม่ก็อาจจะฆ่าก่อนแล้วค่อยขึ้นด้านบนแล้วก็ปิดประตู
อาจจะอยู่ข้างในอยู่แล้ว
เออ
ประตูฆ่าเราออกมาด้านล่างเหรอ
ก็อาจจะ
เวลาหมดแม่งน้อยจัดจัดในตอนนี้
เวลาแม่งน้อยนะจัดเลย
เออแต่ว่าศพ
ไอ้กูลืมเปิดซาวโคนัน
เราว่าซุนเป็น
ไอ้บัตรมึงเจอตรงไหน
ไอ้มอง
เจออยู่ไอ้ตรงห้องกลางอ่ะ
ห้องกลางเหรอ
เออห้องกลางไม่ใช่ห้องกลางนี่ห้องมันชื่อห้องอะไรวะเดี๋ยวกูเปิดแมป
ด้านล่างห้อง meeting ใช่ไหม
อยู่กับดิว
ใช่ใช่ใช่
ตรงใกล้ๆข้างนอกอ่ะใกล้ๆที่ทิ้งขยะของกูแต่มันมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะมันอยู่ตรงในห้องอ่ะกูเดินผ่านมาแล้วกูเจออ่ะ คือกูไปรอแก้ไฟเว้ยตอนแรกกูไปรอแก้ไฟเพราะกูคิดว่าแม่งไฟจะต้องดับแล้วที่กูก็เดินลงมากูก็เห็น บิวเป็นศพ
อ่ะใครเป็น
บิวเพื่อนกูไง
ออมคิดว่าใคร
กูนึกว่าดิวเป็นศพกูก็งงดิวไปเลย
บิวบิวเพื่อนกู
ออมคิดว่าไง
คือตอน ถ้ากูคิดนะตอนนี้กูคิดว่าไม่สีม่วงกับสีเขียวเข้ม
ไม่ไม่ไม่ใช่เขาเขายังเปิดประตู
ไม่ใช่ฉันฉันอยู่กับโป้ฉันก็แย่งมารอแก้ไฟ
เมื่อกี้ยังเก็บ
ก็เดินผ่านทีมหมดอยู่นะแล้วเสร็จแล้วกูก็ไปเจอเจอตรงห้องแคนาเดียเกือบโดนถูทับหัวตายแล้วแต่
ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเลยไปดู นี่ต้อง โหวตสักคนหนึ่ง
อ่ะไม่ทัน
เวลามันเร็วเกินไปป่าวะ
เออเวลาเร็วไปน้อง
ยังไม่ทันกดเลยเหี้ยอะไร
เออกดไม่ทัน
เอาใจฆ่า
ใคร
พี่ออมแม่งวิ่งวิ่งวิ่งตามน้องว่าน่ากลัวไอ้ชิบหายพี่ออมจะฆ่าน้องทุกคนที
ออมออมคิดเหมือนเราใช่ไหม
ปั่น
น้องไม่ได้เป็นน้องไม่ได้เป็นฮัลโหลน้องเป็นฝั่งชาวบ้านนี่เลยค่ะฝั่งคนดีฝั่งห่านเหว น้องไม่ได้อยู่ฝั่ง
แต่พี่ออมทำไมเหรอ
อ๋อเขาคิดว่าเฟสอะเห็นมันขึ้นหรือ
ไม่ใช่ โหวตใครกันโหวตใครกัน
พี่พี่ปวดใจกูเขายังตาเล็กตาหน่อยอยู่น้องโหวตพี่วอมพี่วอมจะเดินมาฆ่าน้องเลยน้องไม่พี่ออมอ่ะ
ไม่ออมไม่เป็น ออมไม่เป็นออมไม่เป็นออมโหวตใคร
เพื่อนเอ้า ใครฆ่าพี่ปิ่นแว่นกลัวฮะ ไม่ใช่น้อง
รู้
ไม่ใช่กู
ไม่
รู้อะไรกูรู้แค่บทพี่ซุนคนเดียวเองแล้วกูไม่ได้เป็นโอ้มวลมนุษย์ชาติตาย น้องบอกแล้วว่าไอ้เหี้ยพวกพี่ปล่อย
ไม่สีเขียวเข้มจริงด้วย
เขาเปิดไม่เป็น
แล้วทำไมพี่ออมแบบ
คือคือตอนที่กู report อะ